ที่เป็นผลเนาะทำหนังสีบูชานะครับ ก็ได้รับเกียรติจากทางวัดเนาะในนามประชาสัมพันธ์ของคุณพี่น้องของเรา นะครับจ้าเกียรติหันโตแล้ว นะครับ ล้มเลยบอกเจดีมาจากใส่โต แม่อายุเท่าไหร่ประมาณ 65 เออแม่เนาะ มาจากไสก่อน โอ้ยแม่สุรินทร์มากเลยนะ โอ้โห กระบอกไม่ใช่แบบ หรือเอาชนะ โอ้ แม่พูดถึงมาจากแม่นางไป มาจากวัน ฮะมาจาก ตอนนี้น่าจะเป็นแม่มือที่อยู่ในแม่นางโอ้ นะครับเอาเปรียบกันไปเลย ตัวอายุพอ50คน อาจจะพอเกินแม่ด้วยลูกเด้อนะครับโอเค นะครับแม่ผมได้เด้อนะครับ นี่เพิ่งเอิญลูกเอิญหลาน ลูกหลานมาที่ใจ น้ำคุณก็ลูกนะครับอำเภอ น้ำขุนเนาะลูกเนาะอุบลราชธานี มาลูกมาลูก 100 บาท
สวัสดีครับผม
นางบัวคำ ทองคำนะครับ
เราจะไปไหนครับวันนี้คุณหนูนา
พร้อมครอบครัว100 บาทแม
เฟสหนูนาเราจะไปไหนวันนี้
่มนนะครับสีคำพา
เราจะมาวัดไหนวันนี้
100 บาท รุ่งทิวานะครับ
วันนี้เรามาวัดนะครับผมมาศรีสะเกษต้องมาวัดนี้นะครับผมวัดไตรสามัคคีครับผม
จิตอะไรเนาะนี่ จิตพาพันไหม
จะพาไปเที่ยวครับผมวันนี้
นะครับฮะ ผู้ใดก่อน เขียนต้องหันลงหน่อยตรงนี้ก็ได้เด้อลูกนะครับ คนสวยไม่จะใส่โต มาจะใส่
ไปปิดทองก่อน
สุรินทร์อำเภออะไร ท่าตูม
โอ้ยมีน้ำด้วย
บ้านอะไร
เหมือนในนั่นเลย
เอาไปอยู่กองข้อดิฐานโต
อ๋อไม่ถ่ายรูป
เอาไป
ไปปิดทองก่อนไปปิดทองก่อน
ก็ไปรับเข้าไปเบิ่งแต่สร้างเด้อ
เนาะปิดตรงนู้นนู่นไม่ใช่เหรอโน่นโน่นตรงนู้น
นะครับ ไปมันสร้างนะโอ้ยไปว่าเป็นบงบุญเสริมสายบ้านนั้นเพื่อนบอกสวยผู้ทอนเลย
ตรงโบสถ์
บ่สวยยังไงนั่นแหละลูกปูเรามาบ้านอาจี
อืม
วัดบ้านอาจีโอ้ยอาจีก็สร้างตัวเลยว่าภาษาสวยก็เอินสร้างเลยล่ะ แม่นก็เลยว่าอาจีเนี่ยสร้างละ ผมก็ลูกเครื่องดูละ พ่อลาวแม่สวย ชาวเขมร ไปสอนอยู่สุรินทร์หลายปีลูกน้อยนะครับแต่สปีกภาษาบ้านโตว่าได้เด้อลูกน้อยเด้อนะครับ อย่าว่าไหนไปอยู่สุรินทร์หลายปีก็ว่าเขมรไม่ได้นะ
โอ้นึกว่าเสียงอะไร
ขอบคุณกับพี่น้องของเรา คนสวยต้องมาจะใส่ลูกโต ราศีบ้านไหน
ของกันใหญ่คนตีบ่เทิงเนาะ
บ้านย่างไงนะครับ
ไปปิดทองก่อนตรงนี้มั้ง
ตะวันออกราศีใช่ไหม41นี่ เลขท้าย 2ตัว
เนี่ยตรงนี้ ไป
โอ้ โตว่าโหใส่เสือมาเลขออกที่ดีขึ้น
อะไรนะหนูเค้ก เอามาทำไมน้ำอ่ะ
<laughs> เขาบอกให้โตไปซื้อเลขไหนโอ้
เจ๊
นะครับกราบขออภัยด้วยเนาะหลายคนก็บอกว่าพอส่งเสริมให้พี่น้องไปซื้อหวย
ผู้เฒ่าอยากจะเมื่อย ไปครับผม
เบอร์ บอเดอร์ ว่าให้ซื้อเด้อ แต่ให้ไปเอาเนาะ ที่ให้ซื้อยังไหนบอกว่าไปเอาไปเอา นะครับ พอให้ไปซื้อได้ลูกหลานนะครับพ่อไม่ได้ส่งเสริมให้เธอไปซื้อเด้อ นะครับถ้ามีโอกาสบ้างก็เอาด้วยลูก นะครับ ไม่ได้ว่ากันนะเป็นสิทธิ์ของโตนะลูกน้อยเนาะ
อันนี้ไหว้อะไร
ภูเขาสิรวยให้เขารวยโลดสิเป็นอย่างไร
ไหว้ นี่ไง ไหว้อะไรก็ไหว้ไปอย่างหนึ่ง เนี่ยก็จะไหว้คาถาบูชา
ขอบคุณกับพี่น้องของเราตั้งแต่
เขา
รุ่งทิพย์ปานเนาะนะครับเธอบริจาคไปก็ 100 บาทเช่นเดียวกันขอบคุณนะลูกนะ
คนก็เยอะนะครับ
ครับชื่อก็ดีนามสกุลก็ตามถ้าผิดขออภัยด้วยลูก
ไป ไหว้ท้าวเว
มันเป็น
สสุวรรณเนี่ยสีแดงต้องท้าวเวสสุวรรณ
ลูกหลานเขียนมาพ่อก็พยายามอ่านอยู่เด้อนะครับแต่ก็มีโอกาสผิดเช่นเดียวกันนะลูกเนาะนะครับถ้าผิดก็กราบขออภัยกับลูกหลานเราจากนั้นพี่น้องของเราจากสุรินทร์รัตนบุรีมาแบบตัวนี้ นะครับผมไปสอนสมัยนะครับยังไม่แยกอำเภอออกไปเป็นโนนนารายเนาะนะครับไปอยู่กับพี่น้องของเราอำเภอคลองถงไล่อยู่แนวนั้นนะครับ
ไม่ของใครของมันนะเว้ย
หนองหลวง นะครับไปถึงโนนสับถมดินเชื่อมชิดคน
หนูเค้กเอามานี่หนูเค้กเอามานี่ หนูเค้ก
นะครับ ฮะ
เอามานี่ครับ
บ้านโตบ่โอ้ยเราประจูครั้งแรกเขาไปล่ำอยู่บ้านโตนั่นแหละ โตถ้าได้เกิดใช่ไหม นะครับไปแต่ปี20เลยว่า
ไปเดี๋ยวไปไหว้วัด
โอ้ท่านเกิดเนาะโอ้
ไหว้พระกัน
เดชอุดมเนาะถ้าเดชอุดมมานาจะรวยกับนาเยียก็จะมาเช่นเดียวกันนะลูกเนาะ นะครับขอบคุณนะครับจ้า
ไหว้ท้าวเวสสุวรรณเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพาเข้าโบสถ์นะครับผม
โอ้คนวาสนาดีจริงๆนะครับ ดี ดีมาก
เราเพิ่งไปครับ
เรื่อยๆ
หนูเค้กเข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่
ขอบคุณ
ไปขึ้นโบสถ์กันเข้าโบสถ์กัน
กับพี่น้องของเรา อนุเมสันสายมาจากไหน
มาครับผม
นะอุทุพร
เข้าโบสถ์ครับ
บ้านไหน บันสมพู่โอ้เสียทีบันสมพู่มากเลย <laughs> บ้านคุณอันนี้ตัวไหนฮะ ไอ้นั่นไก่เนาะ ก็อยู่บันสมพู่หนองเต่าอะไรนะ ครับ ไปต้นสนกันอยู่กับว่าเนี่ย
ตอนเขาครับ
นะครับพี่น้องสมพู่น้องเรา นะครับจากกำแพงเนาะขึ้นกำแพงเนาะ
มาก่อนเดี๋ยวรอเขาก่อน เดี๋ยวรอ
นะครับขึ้นอบตกำแพง
ก่อน เดี๋ยวรอแม่เลยครับ
ขอบคุณ
นี่โอ้โหโบสถ์สวยมาก ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนู้นแล้วกัน เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงครับ สวยไหม
สวยอยู่
เย็นไหม เย็น ไป เขาบริจาคไงแล้วใส่ซองแล้วหยิบถือไป บริจาคหยอดแล้วก็ใส่นี่ไปไง เอา นี่ไงจุดซื้อดอกไม้น่ะ ตอนแรกเหรอ หนูนา หนูนา โอเค ไปเราจะพาไปลอดถ้ำกัน ถ่ายรูปกันไหม เอายืนถ่ายรูปหน่อย เอายืนตรงนี้
เห็นไหม
เอายืนตรงไหนก็ได้ยืนให้ตรงนี้ก่อน อ้าวหนึ่งสอง หนึ่งสอง สาธุด้วย ไป หนึ่งสอง โทรศัพท์มีเครื่องเดียวไงวะ บาย ไปครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันครับ
สื่ออ่านไปแล้วมันไปแล้ว
ไหนถ้าของก่อนของก่อน
นะครับขอบคุณกันนะครับกับพี่น้องของเรา นะครับ ตอนนี้ท่านก็แต่งบุญต่อก่อบุญเพิ่มว่าเสริมบุญใหม่
ตีก่อนตีก่อนมาตีอันใหญ่ด้วยป่ะ
นะครับไม่ต้องเกรงใจผมเด้อแม่นะครับว่าต้องเกรงใจโคตรซก20 บาท30 บาทได้เลยแม่เนาะนะครับอย่าไปเกรงใจและแม่เฮ็ดบุญตามกำลังศรัทธานะแม่นะ
ไป เอาถือด้วย
นะครับมีมากก็ทำมากมีน้อยทำน้อยศรัทธาของเรา
ถือด้วย เออ ถือโทรศัพท์ด้วย
แรกตามบลุกนะครับ เอาใบเศร้าใบร้อย
จับอย่างเงี้ย
นะ
จับเอาลงมาข้างล่างก็ได้แหงนขึ้นดู
มวยสาวห้องแรกแต่โตไม่ได้ดอกเดี๋ยวรอปู่ท่านมาแลกโอเค หมดให้ปู่ท่านแลกให้เนาะ พี่น้องบอกไว้อยู่ว่าน้ำจะไปจับเงินเด้อว่าสันคลั่ม โอ้ นี่เทวดามาใส่ มาใส่โลก ศรีรัตนมรดกนะครับ มากันหลายคนมาอะไร
ยายไหวไหม
ฮะ
ไม่
มากันเยอะ
ยายไหวไหมเตียเล็กเลย
หลายคนเนาะโอเคลูกหลานจากศรีรัตนของเรา นะครับโชคดีโชคดีในลูกเด้อ ให้สวยรวย
ยายบอกว่าไม่ไหว
แม่นางวิสาขานะลูกเนาะนะครับ ถ้าบุญมาวาสนาเธอส่งนะครับ วันสองวันให้ได้ไป12 ล้านเด้อ
ไปครับผม
นะครับอย่าเอาหน่อยเลยโต เอาไปหลาย
นี่
นะครับขอบคุณนะลูกเนาะนะครับชื่อยังโต
ไปหนูเค้กไป ถอยกลับมากันลูก เอา
คุณแม่ครับตกลงกันแล้วเนาะแต่ละวันวันนี้ประกาศไปเรียบร้อย
จ้าพอจ้าพอไปย่าบ้าง
จากนั้นจะมีพ่อทองสุขเนาะนะครับเทพบุรี นะครับท่านบริจาคไป 100 บาท นะครับคุณจำลองเหล่าเลิศนะครับจากพี่น้องของเราตำบลหนองห้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษจากนั้นก็มีเด็กชายอย่างน้อย นะครับชารีมนตรีครับ นางสาวจันทีนะครับเหล่าวง พร้อมครอบครัวนะครับ นางธัญญานุช
มาต่อมาพอแล้วลูก
นนทการ พร้อมครอบครัว100 บาทนางสาวไปที่ใดก็ตามนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่ 4 มาอยู่กับพี่น้องของเรานะครับวัดของเรามีการเปลี่ยนแปลงปีนี้นะครับสองอย่างนะแม่เด้อหนึ่งซื้อที่ไปจำนวน7
เอาทีก่อน
ไร่ที่ตะวันออกที่รถพี่น้องของเราจอดจากนั้นนะครับคณะกรรมการของเรา
เนี่ยสังเกตดีๆ
พระอาจารย์สมเกียรตินะครับมีแนวความคิดหนึ่ง
ปู่จะยิ้มนะครับผม นี
ดื่ม่น้ำฟรีจอดรถฟรีอะไรหลายอย่างร้านการฟรีถ้าปัจจัยมีน้อยแม่เด้อเงินไม่ต้องบริจาคแม่บุผามาอะไรดอกไม้ธูปเทียนหยิบได้เลยนะแม่นะ
องค์ปู่ก็จะยิ้มนะ ครับผม
ครับ จากนั้นก็เช่นเดียวกันด้านในพี่น้องของเราบริจาคไปจะสร้างพระองค์ใหญ่ให้พี่น้องของเราเด้อ
ใครผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะครับที่ พิกัดอยู่ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมน่ามาเที่ยวมากครับผม
นู้นที่ตะวันตกนะแม่เนาะนะครับสมเด็จองค์ปฐมองค์แรกนะสูง
ลองแวะเข้ามาดูนะครับ
15 เมตร
สวยงามครับผม
นะครับ เราต่อไปนะครับคนทั่วไปในโลกจะมากล่าวมาว่า
นี่มายืนถ่ายรูปตรงนี้หน่อย
แม่สะเสริมเติมบุญเอาไว้เหมือนพระอริยเมตไตรจะมาตรัสรู้ต่อไปนี่
เนี่ย เธอมาเนี่ยใส่เนี่ย น่าจะยืน
นะครับบำเพ็ญบารมี30 ชาตินะ นะครับศาสนาพุทธของเราใกล้จะจบลงแล้วนะแม่
เอายืน
ประมาณ 5,000 ปีเนาะจากนั้นพระอริยเมตไตรพระที่อ่านนะแม่
เอาหนูนามาดิ นี
จะ
่
นะครับกันจะมาตรัสรู้คนกับคนก็เสมอกันแม่หนึ่งความสวย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
สองความร่ำรวยปัจจุบันมันห่างกันแม่เนาะนายก็ห่าง
ไปครับผม let's go
บางคนรวยเป็นเสียนะ
ยิ้มไม่เป็น
เก็บเงิน
ไปเดินชมความสวยงามก่อนเดี๋ยวกลับบ้านกัน
หลายคน พุทธ
พากลับแล้ว
จนแม่เอ้ยนะครับผมไม่ได้ว่าไผ่ด้วยแม่เด้อ นะครับแต่ดีมีใจ
เอาร่มมาหมดยัง
ลำดับของตนกับของนะในโลกนี้
มีร่มให้ฟรีด้วยนะครับ
ประเทศที่จนมากกว่า
บริการดีมาก
ในอยู่
นี่
เรา
แวะมาเที่ยวได้นะครับ
ขนาดคนมาเยอะนะ
ของเรา
ก็ยังดีกว่านั่นเลยเดินในนั่นเนาะ เหมือนที่เราไปตอนนั้นไปวัดสมหาที่จะเดินก็มีใช่
ออกฝั่งนี้ออกฝั่งนี้ดิ
ออกฝั่งนี้แล้วก็ไปออกฝั่งนี้
ไปไกด์หนูนาตัวเล็กพาไป นี่ครับผม
โอเค thank you กับพี่น้องของเรานะครับจากใกล้ไกลที่ไหนก็ตามนะครับมีโอกาสวาสนาก็เดินทางกันมาแม่ขันเมื่อยแม่ดื่มน้ำเด้อแม่เด้อไปดื่มมาให้หลานหน่อยนะแม่
แวะมาเที่ยวมาทำบุญได้นะครับ พิกัดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับผม ไม่ไกลไม่ไกลนะครับผม สวยงามมากครับ
นะครับนั่นเด้อจามจุรีกิโลศูนย์มองหันแม่ครับเย็นไทยเด้อกินได้ดื่มได้เอง
ไปเราได้เวลากลับบ้านแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายพี่หนูนะ
นะครับบ่ได้เอาเงินเด้อบ่ต้องมาหยอดเหรียญเด้อแม่
บ๊ายบายไปครับผมช่องเซียน
นะครับ
Story ครับ
ห้องน้ำก็บ่ต้องหยอดเหรียญเด้อบ่มีตู้ให้หยอดดอก
มีอะไรบ้าง อุ้ยมีปลาด้วย
สองทางเด้อเอาไว้อีก
อุ้ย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 
นะครับ 2-3 เดือนกันแม่ที่มีห้องน้ำทางทิศตะวันออกให้เด้อ นะครับก็ที่เฮ็ดอ่ยู่หันนะครับแม่ประมาณ
นี สวยงามครับผมคนก็เยอะแยะมากเลย
20ห้องเนาะ ครับ ให้พี่น้องเฮานะครับมาเที่ยวงาน
เข้าห้องน้ำกันก่อนไหมครับ
ปีนี้จัดงานให้เด้อแม่เด้อนะครับปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ3
ไปครับผม
5 วัน 5 คืนเด้อมาเบิ่งหมอลำเด้อเบิ่งหมอลำเป็นบ่ บ่เป็น โอเป็นยกให้มาเบิ่งเด้อนะครับมีหมอลำอยู่3 มื้อโปงล่างมื้อหนึ่งมวยมื้อหนึ่ง ร่วมแล้ว5 มื้อ นะครับจัดงานบุญได้ฉลองพระไทยให้
บ๊ายบาย
แม่ไม่เฮ็ดบุญไว้แล้วมาเอาได้นะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าคร
คือไปเฮ็ดหน้าไว้ว่ามาเกี่ยวให้เสียผู้อื่นเขาเกี่ยวไปกินได้
ั บ บา ยเข้าห้องน้ำไป
ครับ